ฝรั่งเศสรับเงินหลายพันล้านดอลลาร์จากอาณานิคมแอฟริกาในทุกๆปีได้อย่างไร ซึ่งน่าแปลกว่าแทบไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลย สิบสี่ ประเทศในแอฟริกาถูกบังคับให้ใช้สกุลเงินฟรังเซฟา ซึ่งเป็นสกุลเงินฝรั่งเศสที่ถูกควบคุมโดยสมบูรณ์ อดีตอาณานิคมเหล่านี้ต้องฝากเงินสำรองระหว่างประเทศร้อยละห้าสิบเข้าไปในกระทรวงการคลังของฝรั่งเศส โดยฝรั่งเศสสามารถเข้าถึงทรัพยากรทางธรรมชาติ เช่นน้ำมัน ทองคำ ยูเรเนียม ของประเทศเหล่านี้ได้อย่างอิสระ อีกทั้งฝรั่งเศสยังได้รับดอกเบี้ยจากเงินฝากของชาติแอฟริกาอีกด้วย เมื่อผู้นำแอฟริกาที่พยายามถอนตัว ก็จะถูกโค่นล้มอำนาจจากฝ่ายตรงข้ามอย่างน่าสงสัย ระบบนี้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของแอฟริกา ขณะที่ฝรั่งเศสได้ประโยชน์จากการต่อสู้และดิ้นรนของชาติแอฟริกาทั้ง สิบสี่ ประเทศ โดยระบบที่เอาเปรียบนี้เริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า และยังคงมีอยู่มาจนถึงปัจจุบัน โดยส่งผลกระทบต่อชาวแอฟริกันมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านคน